สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้ก็จะลงลาวพัฒนานะครับงวดวันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นชุด สอง ตัวบนล่างนะครับ ชุดเดิมผมจะให้ชื่อชุดว่าชุดสรุปนะครับ ตัวเลขชุดนี้งวดที่ผ่านมาเขียนว่าบนก็จริงนะครับ มันออก แปดเจ็ด เป็นล่างเป็นชุดล่างนะครับ ก็เปลี่ยนชื่อชุดเพื่อไม่สับสนก็เลยว่าเป็น สอง ตัวบนล่างนะครับ ชุด สอง ตัวบนล่าง เป็นชุดสรุปเก่านั่นแหละนะครับ เป็นตัวเลขที่จะเอามาสรุปสุดท้ายนะครับสามสูตรนะครับ สูตรที่ หนึ่ง สูตรที่ สอง สูตรที่ สาม เป็นสูตรที่ สาม แล้วนะครับอ่าก็ยังประกบคู่ถูกอยู่นะครับใน สาม สูตรนั้นงวดที่ผ่านมานะครับ มันตรงกัน สอง สูตร ก็ตรงกันชุด สอง สูตรนี่แหละที่ตรงกันมาลงมาประกบนะครับ ส่วนอีกสูตรหนึ่งไม่มานะครับ อีกสูตรที่ไม่เอาคือไม่มาเลยนะครับเอาไปดูสูตรก็แล้วกันนะครับว่าอ่ามันมายังไงนะครับ มายังไง ที่ผ่านมาสูตรนี้สูตรที่ สาม ไม่เข้านะครับ สูตรนี้ไม่เข้า สูตรนี้มันไม่เข้านะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นี้ไม่เข้าไม่เข้างวดที่ผ่านมาไม่ได้หมายความว่ารอบงวดต่อไปมันจะไม่เข้าอีกนะครับอ่ะไปดูใน สาม สูตรนี้ผมวางสูตรที่ หนึ่ง นี้เป็นหลักสิบนะครับ เราไปดูสถิตินะ ตั้งแต่นี่ออกที่ตั้งแต่หน้าแรกนี่แถวแรกมาออก เก้า สี่ สี่ มันออก สี่ นะครับนี่ได้เป็นหลักสิบงวดต่อมา แปด แปด ก็เป็นหลักสิบ สิบบนนะครับ ระบุสิบบน หก เป็นหลักสิบ สามงวดติดนะครับ ศูนย์ สี่งวด สี่ตัวเป็นหลักสิบนะครับ สอง ห้างวด ต่อมาก็พลิกไปนิดนึงนะครับ เป็นหลักหน่วยไม่เป็นไรนะครับ ต่อมาก็เจ็ดกลับมาอีกนะครับ ต่อมาก็พลิกไปอีกนะเป็นหน่วยก็เป็นไรต่อมาเป็นยังไงตัวนี้พลิกกลับมาที่เดิมเป็นหลักสิบนะครับ คู่นี้เป็นหลักสิบเป็นหลักสิบบน ล่าสุดเจ็ดนี้ก็เป็นหลักสิบบนนะครับ มันจะเดินต่อไหมได้สามงวดแล้วนะครับ อันนี้ช่วงแรกก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ แล้วก็หลุดเข้าหลุดเข้าเข้าเข้านะครับ เป็นหลักสิบบนนะงวดนี้ผมก็เลยวางศูนย์ หนึ่ง สอง สามนี่แหละเป็นหลักสิบบนเด่นนะครับ เป็นหลักสิบบนเด่นศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เป็นหลักสิบบนเด่น จะประกบคู่กับอะไรงวดที่ผ่านมาผมก็ประกบคู่สูตรที่สองนี่แหละนะครับ โดย อาศัยไปดูหลักสิบหน่วย ของชุดที่สองนะครับสิบหน่วยบนของชุดที่สอง ชุดใหม่เอาไปดูหน่วยบนชุดใหม่ ชุดที่สอง งวดที่ผ่านมามันก็ชนนี่แหละครับห้า หก เจ็ด แปด มันมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม มันมีศูนย์ หนึ่ง สอง สามเอ้าไม่มีศูนย์ หนึ่ง สอง สามไม่มีงวดที่ผ่านมามีห้า หก เจ็ด แปดก็เลยเลือกง่ายหน่อย งวดนี้ งวดนี้มันชนอะไรครับ อ่าสูตรที่สอง สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับไม่มีเลย ในหลักหน่วยบนไม่มีนะครับ ไม่มีหลักหน่วยบนเป็น อ่าสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ แต่มีเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สามอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เลือกเอาอันนี้เป็นสิบแล้ว ก็เหลือตัวนี้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เป็นหน่วยมันก็ชนแปด เก้า ศูนย์ สามตัวนะครับ แปด เก้า ศูนย์ สามตัวชนเป็นหน่วย นะครับแปด เก้า ศูนย์ หรือมันจะเป็นตัวกลับนะประกบคู่ให้แล้วจับประกบคู่เป็นแบบนี้นะครับหน้าตาของชุดนี้เป็นแบบนี้ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์นะครับอันนี้คือ หน้าตาของมันทีนี้ถ้าเราเอาไปตัดกับสองชุดที่ลงไปแล้วนะครับ ก็คือวัตถุประสงค์ที่เอามาทุกทุกสูตรก็คือ เพื่อจะตัดกันให้มันได้ตัวเด่นนั่นแหละนะครับ ตัดออกมาให้ได้ตัวเด่น ถ้าเอาชุดนี้มาตัด นะครับ ก็จะได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ ผมจะยังไม่ขีดผมจะขีดแค่หนึ่ง ศูนย์ตัวเดียวก่อน นะครับ และก็ สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ อ่า มันเหลือกี่ตัวกี่ตัวนี่ เก้า สิบตัวพอดีนะครับ เหลือสิบตัว นะครับเหลือสิบตัว ก็ นี่แหละวิธีก็เอามาจากนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ชน นะครับชนในหลักสิบ ชนในหลักสิบที่อ่าศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับชนทุกตัว แล้วก็ แปด เก้า ศูนย์นี้ชนที่หน่วยเจ็ดไม่ได้ชนนะครับแต่ก็ไม่แน่ ถ้าสูตรนี้ ถ้าสามสูตรนี้มันไม่มาจับตัวจับคู่มันก็จะมาตัวที่ชนตัวที่ชนมีอะไรบ้างชนกันก็จะมี ศูนย์ชนนี้ เจ็ดชนนี้นะครับ เหลือศูนย์กับเจ็ด ตัวที่ชนนะครับตัวที่ชนกันคือเหลือศูนย์ กับเหลือเจ็ด จะอะไรศูนย์อะไรเจ็ด เจ็ดอะไรศูนย์อะไร นะครับ ตัวที่มันชนนะเหลือศูนย์กับเจ็ด มันก็ถ้าเป็นศูนย์ มันก็ถ้าเป็นศูนย์อยู่สองสูตรนี้ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สามมันก็น่าจะมาประกบกับสี่ ห้า หก เจ็ด สี่ ห้า หก นะครับ น่าจะประกบกับสี่ ห้า หก นะครับศูนย์นะ ศูนย์น่าจะประกบกับ สี่ ห้า หก ถ้าเป็นเจ็ด ถ้าเป็นเจ็ด สองสูตรนี้ชนแล้วมันน่าจะประกบกับศูนย์ หนึ่ง สอง สามอ่ะหนึ่ง สอง สาม นะครับ เจ็ดน่าจะประกบกับหนึ่ง สอง สาม นะ เจ็ดก็น่าจะประกบกับหนึ่ง สอง สาม ซึ่งหนึ่ง สอง สามมันมีอยู่แล้วอยู่นี้นะครับนี่หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว ศูนย์ น่าจะประกบกับสี่ ห้า หก สี่ ห้า หก หรือเป็นอย่างอื่นได้ไหมที่มันไม่มีในในของตัวเราในนี้ นะครับดูช่วยกันหน่อยว่าเออ ถ้าเป็นศูนย์ ศูนย์มา หรือเจ็ดมาตัวที่ชนมันชนแค่นี้นะครับนี่ ถ้าสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สามเข้าที่ศูนย์ นะครับมันไม่มาในนี้ ก็คือไม่ใช่ศูนย์ เจ็ดไม่ใช่ศูนย์ แปดไม่ใช่ศูนย์ เก้าไม่ใช่ศูนย์ ศูนย์ มันก็จะเป็นศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกมีแค่นั้นนะครับศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ซึ่งศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก มันมีอยู่ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้าอยู่ในสูตรนี้นะครับสี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์อยู่ในสูตรนี้ นะก็ระวังไว้ด้วยนะครับอันนี้ อยู่ในนี้มีนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นเจ็ด อยู่นี้มีแล้วนะครับอยู่นี้ไม่มี อยู่นี้มีมันก็ตัวหน้านี่แหละตัวแรกสำคัญตัวที่ไม่มีติดติดกันนี่แหละครับหลักติดติดกันก็น่าสำคัญนะครับอ่ะก็ ประมาณนี้ไม่ประกบนะครับคู่นี้ไม่ประกบให้ไม่จะประกบให้ถ้าออกนอกกระดานนี้ ออกนอกนี้นะครับ ดึงมาแล้วล่ะนะครับดึงเด่นให้แล้วนะครับในชุดนี้ก็ดึงเด่นไปที่ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์นะครับก็เป็นสิบชุด เป็นสิบชุด เน้นบนนะครับเน้นบนอยู่นะครับแต่ว่าล่างก็ต้องกันด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเออบนแล้วก็บนอย่างเดียวนะครับ บนแล้วก็บนอย่างเดียว ตัวเลขมันก็ วนเวียนวนเวียนอยู่นะครับ เหมือนจะเข้าสามตัวแต่มันไม่ยอมเข้านะครับแต่มันไม่ยอมเข้า มันมีหลายงวดอยู่นะครับ งวดก่อนก็ให้เด่นศูนย์ ห้า ห้าอ่าศูนย์ ห้า สามมันออกศูนย์ ห้า ห้า นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ มีนะครับเจ็ด แปด เจ็ดมันหลุดไปล่างเสียก็ดันไปล่างเสียนะครับสามตัวก็ไม่มานะครับ วันนี้จะเป็นอย่างไร วันนี้จะเป็นอย่างไรอ่าทีนี้ เมื่อชุดนี้เด่นแล้วนะครับ เมื่อชุดที่หนึ่ง จับใส่ชุดที่สามผมจึงเอาสี่ ห้า หก เจ็ดนี้ไป ชนกับหลักร้อยนะครับ เอาไปชนกับหลักร้อย ชนยังไงหลักร้อย หลักร้อยวันนี้นะครับ หลักร้อยวันนี้ ได้ที่ ได้ที่หลักร้อยนะครับนี่ งวดก่อนได้ที่เจ็ดเข้าอยู่นะครับ เข้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ เข้ามาหลายงวดแล้วล่ะนะครับ ให้ดูหลายงวดแล้วก็เข้ามาเรื่อยนะครับ สูตรนี้นะครับ หลักร้อยหกตัวนี้เข้าดีอยู่นะ วันนี้ได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ก็ เอาไป เอาไปวางให้ ดึงมาแล้วนะครับสิบตัวเมื่อกี้แหละนะครับสิบตัวนี้แหละ สิบตัวนี้สิบตัวที่วงไว้นะครับเป็นศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์นะครับ เป็นสิบตัวนั่นแหละนะครับเอามา ประกบกับ หลักร้อยที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ผมให้ห้ากับเจ็ดเป็นตัวเด่น ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ในตำแหน่งหลักร้อยให้ห้ากับเจ็ดนะครับให้ห้ากับเจ็ด ทีนี้ ห้ากับเจ็ด มันชนที่นี่แหละครับสี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ดนั่นแหละพูดง่ายๆว่าห้า หก เจ็ดเลย นะครับหรือจะเอาสามตัวเอาห้าสามตัวก็ได้ เอาสามตัว นะครับห้า หก เจ็ด เอาสามตัวเลยแบ่งไป เอาห้า หก เจ็ดนะครับ หลักร้อยเอาห้า หก เจ็ด ถ้าเอาสองตัวก็ห้ากับเจ็ด นะครับ อ่าตัวเด่น ตัวเด่น มันควรจะมีในหลักร้อยผมทั้งสี่ตัวทั้งหกตัวนี้นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอ้ลืมศูนย์ตัวหนึ่งนะครับมีศูนย์ด้วยอะไรพิมพ์ตกไป นะครับมีศูนย์ด้วยนะครับมีศูนย์ด้วยห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หกตัวนะครับ อ้าวมีศูนย์ มีศูนย์ด้วย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ มันน่าจะมีอยู่ในนี้หนึ่งคู่นะครับเหมือนงวดที่ผ่านมาก็มีเจ็ด สี่อยู่ในร้อยนี่แหละหนึ่งคู่ นะครับออกในหลักร้อยหนึ่งคู่ ถ้าออกในหลักร้อยหนึ่งคู่ เราก็มาดูว่ามีอะไรที่มีที่มีอยู่ในนี้นะครับ หนึ่งคู่ ออกสามศูนย์ได้ไหมถ้าสามศูนย์มันก็ อยู่ในนี่แหละห้าหกเจ็ดแปดเก้า เอามาใส่หน้าสาม มันก็ได้หนึ่ง หนึ่งตัวสองตัวมีสองตัวถ้าเอาจับคู่เลยก็จะมีนี่แหละครับ ก็จะมี แปดศูนย์ นี่แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ไม่เอาสองแปด สองเก้า สามแปดสามเก้า สามศูนย์นะ ตัวที่ น่าสนใจที่สุดก็คือสามชุดคู่นี้ที่ผมจับไปแล้วนะครับศูนย์แปด ศูนย์แปดไล่หมดทุกตัวเลยนะครับก็จะมีเด่นก็คือห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์แปด เจ็ดศูนย์แปด ห้าศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์เก้า คือมีอยู่อยู่ในนี้นะครับหกตัวนี้หนึ่งคู่ มีสามตัวเลยแหละไม่ใช่หนึ่งคู่เลยเจ็ดศูนย์เก้านี่เจ็ดศูนย์แปด ห้าศูนย์แปดมีสามตัวเลย แล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์ ออกเหมือนเลขไทยไหมนี่เจ็ดศูนย์ศูนย์มีโอกาสเหมือนกันนะครับ อย่าคิดว่ามันออกไม่ได้ลาวพัฒนามันออกมา คู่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 ยังมีสามคู่เลยนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้างวดก่อนนะครับ และล่าสุดก็ยังยังเหลือมาแปด แปด เจ็ด เจ็ดนะครับนี่ เอาเลย นะครับตัวเด่นตัวเด่น ตัวงบน้อยศูนย์แปดกับศูนย์เก้า กับศูนย์ศูนย์ สามชุด วางไว้นี่ครับวางไว้ อ่ะอันนี้คือเป็นชุดสรุปแล้วนะครับนี่ชุดสรุปแล้วนะครับสรุปแล้ว สรุปแล้วไปที่สามตัวเด่นเด่นเอา ไฮไลท์ตัวนี้ให้ด้วยนะครับตัวใหญ่นะครับมีกิมตัวเล็กอยู่ ศูนย์แปด ไฮไลท์ศูนย์แปดไฮไลท์ศูนย์เก้า ไฮไลท์ศูนย์ศูนย์ อ่า อันเดียวกันตัวสรุปนะครับอันเดียวกันตัวเล็กลงนิดนึงนะครับทีนี้ สองตัวล่างเมื่อวางห้ากับเจ็ดให้เป็นหลัก ร้อยเด่นนะครับ สองตัวล่าง ผมก็จะให้อยู่ที่เอาไว้ ที่ ยังชอบยังชอบเอาชอบนะเอาชอบเลขเก้านี่แหละวันวันพระเอาเลขเก้านะครับ เก้าห้า ล่างนะชุดล่าง สามห้า เก้าห้าสามห้า พอแล้วสองชุดพอ นะครับเน้นที่ห้า เน้นที่ห้า นะครับ เน้นที่ห้าลองลองดูเน้นที่ห้าไว้ นะครับเน้นที่ห้า งั้นเอาอีกชุดหนึ่งห้าเจ็ดห้า กันเบิ้ลไหมห้าห้านี่เพิ่งออกมา กันเบิ้ลที่ห้าห้าด้วยไหม ศูนย์ศูนย์ห้าห้างวดก่อนสองสองศูนย์ศูนย์ห้าห้า เอาไปสี่คู่ที่ห้าห้า เบิ้ลหามด้วย นะครับเอาล่างที่สี่ชุดนะครับเก้าห้าสามห้าเจ็ดห้าห้าห้า ห้าห้า เอาอันนี้คือแนวทางของวัน พุธที่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับลาวพัฒนานะครับคงจะ สมบูรณ์แบบแล้วล่ะนะครับ เพียงแต่ว่าสูตรวิ่งรูดมาสูตรนี้ไม่ได้ทำนะครับสูตรวิ่งรูด มันออกอะไรเอ่ยแปดเจ็ด แปด เจ็ด เจ็ดสี่ แปดเจ็ดเจ็ดสี่อ่ะ มันออกอะไรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ คำนวณแป๊บหนึ่ง มันออกที่ห้าแปดแปด ห้าแปดแปด เจ็ดเจ็ดสี่ อ่าฝั่งนี้เลย นะครับ อ่า ได้ ฝั่งนี้ได้สองสามสี่เจ็ดสองสาม สี่เจ็ด สองสามสี่เจ็ดมันชนที่อะไร ชนเลขเด่นที่อะไรครับชนเลขเด่นที่ อ่า สองสามอ่าสองสาม สองสามสี่เจ็ดชนเลขเด่นที่สองสาม อ่าก็ตัวเดิมเลยล่ะนะครับ สองสาม สองสาม อ้าว ชนที่สองสามนะตัวนี้ชนสองสามนะครับก็ ก็ชุดนี้แหละอยู่ในชุดชุดพวกนี้นะครับในช่วงชุดพวกนี้ก็ มันจะ เด่นอะไรศูนย์หรือสองสามก็เลือกเอานะครับก็อยู่ในนี่แหละนะมันไม่หนีไปไหน มันก็อยู่ในกรอบของเราอยู่สอง สาม สี่ เจ็ดนะครับ สอง สาม สี่ เจ็ด สอง สาม สี่ เจ็ด อ่าเจ็ด สามนี่ สอง สาม สี่ เจ็ด มีโอกาสมีโอกาสมาคู่หนึ่งไหมนะครับ ก็สี่ เจ็ดนี่แหละอ่าเจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สอง เจ็ด สามอืม สอง เจ็ด สาม เจ็ดนี่แหละอ่าถ้ามาถ้ามานะครับอ่ะก็คงจะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ครับก่อนจบก็ใส่คำเตือนหน่อยนะครับ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตาม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับสวัสดีครับ